อนุสาวรีย์ในประเทศไทย พระบรมราชานุสาวรีย์พ่อขุนรามคำแหงมหาราช พ่อขุนรามคำแหงมหาราช พระมหากษัตริย์แห่งอาณาจักรสุโขทัย ทรงมีคุณูปการต่อบ้านเมืองเป็นอเนกประการ เช่น ทรงทำนุบำรุงบ้านเมือง อาณาจักรให้มีความอุดมสมบูรณ์ ดังศิลาจารึกสุโขทัยหลักที่หนึ่งกล่าวว่า ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว ราษฎรมีอิสระเสรีในการค้าขาย ทรงประดิษฐานพระพุทธศาสนาลัทธิลังกาวงศ์ ทรงขยายอาณาเขตออกไปอย่างกว้างขวาง และที่สำคัญยิ่ง คือทรงประดิษฐ์ลายสือไทยเมื่อพุทธศักราช 1826 เป็นต้นแบบของอักษรไทยที่ใช้อยู่ในปัจจุบัน ด้วยพระมหากรุณาธิคุณดังกล่าว หน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชน จึงได้สร้างพระบรมราชานุสาวรีย์เป็นอนุสรณ์สถานแห่งพระเกียรติคุณให้ปรากฏสืบไป ได้แก่ พระบรมราชานุสาวรีย์พ่อขุนรามคำแหงมหาราช ภายในอุทยานประวัติศาสตร์เมืองเก่าจังหวัดสุโขทัย มีลักษณะเป็นพระบรมรูปหล่อโลหะขนาด2 เท่าพระองค์จริง ประทับบนพระแท่นมนังศิลาบาท เช่นเดียวกับพระบรมราชานุสาวรีย์ที่มหาวิทยาลัยรามคำแหง ซึ่งสร้างขึ้นภายหลัง พระบรมราชานุสาวรีย์พ่อขุนรามคำแหงมหาราชที่กองกำกับการ 6 กองบังคับการฝึกพิเศษกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนจังหวัดสุโขทัย พระบรมราชานุสาวรีย์สามกษัตริย์ ประกอบด้วยพ่อขุนรามคำแหงมหาราช พญามังรายแห่งอาณาจักรล้านนา และพญางำเมืองเจ้าเมืองพะเยา ตั้งอยู่หน้าศาลากลางหลังเดิมจังหวัดเชียงใหม่ ด้วยเหตุที่ทั้งสามพระองค์เป็นพระสหายกันมาแต่ทรงพระเยาว์ ต่อมาได้ทรงดื่มน้ำร่วมสาบานกันที่ริมแม่น้ำอิง และร่วมกันหาชัยภูมิที่เหมาะสมเพื่อสร้างเมืองเชียงใหม่ พระบรมราชานุสาวรีย์ที่กล่าวมาล้วนแสดงถึงความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของปวงชนชาวไทยที่มีต่อพ่อขุนรามคำแหงมหาราช